สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะทำไมไอศครีมมะม่วงของเราวันนี้เนี่ยถึงจะต้องมีน้ำปลาหวานใช่ไหมคะก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคนิตยากระบี่ค่ะ ได้ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาให้เราได้ลิ้มลองความอร่อยกันค่ะ ส่วนจะอร่อยหรือไม่นั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถรอชมได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะ และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปชมวิธีทำกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ จะมีเป็นมะม่วงดิบค่ะ วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นพันธุ์ทองดำนะคะ ซึ่งเขาจะมีรสชาติมันปนเปรี้ยวค่ะ นมจืด สองร้อยมิลลิลิตร กุ้งแห้ง หอมแดงเจียว และอย่างสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราขาดไม่ได้ในเมนูนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำปลาหวานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปอกมะม่วงกันก่อนนะ เมื่อกี้นี้เนี่ยจะลืมบอกนะคะ ก็คือมะม่วงน่ะจะใช้ทั้งหมดสามลูกนะคะ ทุกคน สามลูกที่จอยชั่งนะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กรัมนะคะ เผื่อใครอยากจะชั่งนะ แต่จริงๆเราไม่ต้องชั่งก็ได้ค่ะ สามลูกเลยก็ได้ มันจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ ที่จอยเลือกใช้พันธุ์ทองดำนะคะ เพราะว่าเขาจะได้แบบไม่เปรี้ยวโดดๆนะ เผื่อเราอยากจะตักไอศครีมออกมาทานเล่นแบบนี้ค่ะ จะได้ ไม่เปรี้ยวเกินไปเนาะ พันธุ์นี้เขาจะมีความเปรี้ยวแบบนิดๆนะคะ เหมาะสำหรับเอามากินกับน้ำปลาหวานได้เลย จะทานแบบดิบๆเลยก็ได้ หรือว่าจะเอามาทำเป็นไอศครีมแล้วทานกับน้ำปลาหวานก็ได้ค่ะ พอเราทำการปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเฉาะเขานะคะ แล้วก็จะหั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มะม่วงที่จอยเอามาทำวันนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วนะคะ เวลาเราเอาไปปั่นเนี่ยจะได้ปั่นง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องใช้วิธีการปาดเอาค่ะ เพราะว่าเฉาะเนี่ยมันเฉาะแล้วมันไม่ขาดเนาะ เพราะว่ามันไม่กรอบนะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้หั่นมะม่วงเนี่ยให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนจะหั่นยังไงก็ได้นะ ให้เขาเป็นชิ้นแบบเล็กๆแบบนี้นะ เวลาเราเอาไปปั่นนะคะ เขาจะได้ปั่นได้ง่ายนะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาฝาค่ะมาปิด แล้วเราก็จะเอาเข้าช่องฟรีซกันนะคะ ให้เขาแข็งเลยนะ ใครเนี่ยจะเอาแช่ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่เขาแข็งตัวกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจะก็ได้แช่มะม่วงเนี่ยข้ามคืนเลยนะทุกคนเขาก็จะ แข็งแบบนี้เลยนะคะ พอเราออกมาจากช่องฟรีซแล้วเนี่ยเราควรที่จะพักให้เขาคลายเย็นนิดนึงนะ เพื่อที่จะเอาไปปั่นนะคะ เดี๋ยวจะจะใช้มีดนะ ตัด หรือว่าทุกคนจะใช้อะไรก็ได้อะค่ะ ใช้ช้อนใช้อะไรแคะก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาใส่เครื่องปั่นนะ พอเราหั่นเขาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงโถปั่นเลย เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มลงไปเนาะ เดี๋ยวเอาไปปั่นกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการปั่นนะคะ เราจะใส่นมก่อนนะ นมที่เราได้ ตวงเอาไว้ในตอนแรกนะคะ จะจะใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็ปั่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจก็ได้ทยอยปั่นมะม่วงเนี่ยจนเขาหมดแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะมาปั่นจนกว่าเขาจะละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ตอนนี้เขาก็ละเอียดในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจะปั่นต่ออีกสักรอบหนึ่งนะ เพราะว่ายังมีเศษแบบเล็กๆอยู่นะคะ เราจะเอาให้เขาเนียนเลย แต่เดี๋ยวรอบนี้นะคะจอยจะทำการใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะ เพราะว่าจอยอยากให้เขามีสีที่เหมือนมะม่วงดิบนะคะ แล้วก็จะใส่สีลงไป ตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ภาชนะค่ะ เพื่อเอาเข้าช่องฟรีซอีกรอบหนึ่งนะ จอยก็จะเทใส่ภาชนะอันเดิมเลยค่ะ อันแรกเลยที่เราเอามะม่วงเข้าฟรีซนะคะ แล้วก็เทลงไปเลย ในขั้นตอนของการปั่นนะคะ ใครจะใส่นมข้นหวานลงไปด้วยก็ได้นะ แต่ว่าพอดีอันนี้จะจะทำไว้กินกับน้ำปลาหวานนะคะ เราก็เลยจะไม่ใส่ในส่วนของนมข้นลงไปนะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้เขาเรียบๆค่ะ แค่นี้ แล้วก็ปิดฝาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามะม่วงของเราเนี่ยไปเข้าช่องฟรีซค่ะ จนเขาแข็งตัวเป็นไอศครีมนั่นเอง ตอนนี้นะคะ ไอศครีมมะม่วงของจอยเนี่ยก็ได้เซตตัวแล้วนะทุกคน ตอนที่เราเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ให้เราพักทิ้งไว้ให้เขาคลายเย็นสักเล็กน้อยนะ เราจะได้ตักง่ายๆนะคะ อันนี้จอยได้ลองตักดูแล้ว ก็จะได้แบบนี้เลย จอยแช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตู้เย็นของแต่ละคนด้วยนะ นี่เราก็จะตัก ใส่ถ้วยเลยค่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าจะปล่อยไว้ให้เขาคลายเย็นกว่านี้น่าจะตักง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้อยู่ นี่ เดี๋ยวเราจะตักอีกสักสกู๊ปหนึ่งละกันเนาะ พอเราตักไอศครีมใส่ถ้วยแล้วนะคะ จอยก็จะใส่เป็นนี่เลยเหมือนแบบเป็นท็อปปิ้งทุกคน เป็นกุ้งแห้งนะ อันนี้เพิ่มแบบความสะใจเฉยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินกับน้ำปลาหวานนั่นเองนะ อย่างที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นหอมเจียวนะ อันนี้จะเจียวเองเลยนะคะ แล้วก็จะโรยลงไปเลย และอย่างสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราขาดไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลยค่ะ น้ำปลาหวานมันกุ้งนะคะ จากแบรนด์นิตยานั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ บรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อืม หนาแน่นมากทุกคน ถ้าใครแบบจะซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่หรือว่าพกพาไปตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ย ไม่หกแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อของน้ำปลาหวานมันกุ้งนะคะ ข้นมากๆทุกคน นี่ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะเอาตัวเนี้ยราดบนไอศครีมมะม่วงของเราเลย ใจขอใช้เป็นถุงบีบนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันข้นมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ เราก็เลยจะเอามาใส่เป็นถุงบีบแล้วก็ราดลงไปแบบนี้น่าจะโอเคกว่า เหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะซอสคาราเมลอะค่ะ นี่แค่นี้เองน่ากินแล้ว ทุกคนเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วอาจจะอยากรู้รสชาติแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแล้วมันจะเข้ากันไหมนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปชิมกันเนี่ยเราไปดูประวัติคร่าวๆของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้กันค่ะว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมายังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สินค้าของแบรนด์กะปินิตยานะคะ เป็นสูตรที่สืบทอดมาจากรุ่นของคุณยายเลยค่ะ ที่ได้ทำรับประทานเองนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายในชุมชนที่จังหวัดกระบี่มานานกว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ และปัจจุบันนะคะเป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ ก็ได้ทำการต่อยอดสร้างแบรนด์กะปินิตยาที่มีคุณภาพขึ้นมาค่ะ โดยผ่านมาตรการตรวจสอบและได้รับเครื่องหมายอย.อีกทั้งนะคะ ผ่านการตรวจสอบด้านสารเคมีหรือว่าเรื่องสีของอาหารด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อิสลามเนี่ยก็สามารถทานได้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยมีเครื่องหมายรับรองฮาลาลด้วยค่ะ สินค้าของแบรนด์นี้นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่น้ำปลาหวานมันกุ้งเท่านั้นนะคะ ยังมีกะปิ กะปิสูตรเจ กะปิรวมนะคะ ที่สามารถแกงได้แล้วก็ทั้งตำน้ำพริกได้ค่ะ และก็มีกะปิสำหรับตำน้ำพริกด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ ก็จะมีน้ำไตรปลานั่นเองค่ะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เราได้เลือกใช้กันหลายอย่างเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองซื้อมาชิมเนี่ยก็สามารถติดต่อทาง ไลน์ด้านล่างเลยค่ะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่จอยได้วางไว้ให้ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ซื้อมาชิมแล้วแบบอร่อยเพื่อนๆสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางโรงงานเนี่ยเขาได้เปิดรับตัวแทนจำหน่ายแบบ dropship ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องสต็อกสินค้านั่นเองนะคะ แถมเรานะคะสามารถนำรูปและข้อความจากเพจเนี่ยไปใช้ในการขายได้ด้วยค่ะ ซึ่งเพจนะคะจอยก็จะทิ้งไว้ให้ที่ด้านหน้าเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของแบรนด์นี้คร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปชิมกันเลยค่ะว่า จะอร่อยหรือเปล่านะคะ ซึ่งจอยเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองชิมเลยนะกะว่าจะมาชิมมาเปิดดูพร้อมกับทุกๆคนเลยค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะ
มาค่ะทุกคนถึงเวลาที่จอยแล้วก็ทุกคนเนี่ยรอคอยแล้วใช่ไหมคะว่าไอศครีมกับน้ำปลาหวานตัวนี้เนี่ยมันจะเข้ากันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ จะบอกว่าตอนที่เปิดกระปุกน้ำปลาหวานมานะคะกลิ่นแรกเลยนะที่จอยได้ได้กลิ่นอะชัดๆเลยก็คือเป็นกลิ่นของกุ้งนะ เพราะว่าจากที่ทุกคนอะได้เห็นไปพร้อมๆกับจอยก็คือมันข้นมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้ความสะใจ ให้ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ซอยหอมลงไปแล้วก็ซอยพริกลงไปนะ แต่เนี้ยเราทำเป็นของหวานนะเราก็เลยใส่เป็นหอมเจียวแทนแล้วก็กับกุ้งแห้งนะคะ นี่อีกหนึ่งคำ หืม หืมชื่นใจมากมันเย็นฟัน เดี๋ยวเราจะกินตรงที่มันเป็นกุ้งแห้งด้วยหอมเจียวด้วยแล้วก็ นี่ซอส ถ้าใครจะทำไอติมมาจอยแนะนำว่าให้ใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยเพราะว่าเวลาเรากินเข้าไปอ่ะมันจะได้แบบเหมือนได้เคี้ยวอ่ะมีหลาย texture ในคำเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะได้ดู ความข้นของน้ำปลาหวานมันกุ้งของเขานี่เห็นปะคือมันแบบมันข้นมากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปอกมะม่วงแล้วเอามาลองชิมกับน้ำปลาหวานตัวนี้ให้ดูนะคะว่า มันจะเหมือนกับตอนที่เวลาเรา แบบเอามะม่วงเนี่ยไปแปรรูปเป็นไอศครีมไหมนะเดี๋ยวจะลอง ตอนนี้จะได้ไปปอกมะม่วงมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลองเอามาชิมกับน้ำปลาหวาน นี่มันข้นข้นมากอ่ะ ไปขอเอาออกก่อนนิดนึง นี่ค่ะ อืม <laughs> อืม เดี๋ยวจะใส่กุ้งแห้งด้วย อร่อย แต่ว่ามะม่วงตัวสุกไปหน่อยต้องแบบมะม่วงแบบเปรี้ยวๆหน่อยทุกคนเอาไปกินกับน้ำปลาหวานจะอร่อยค่ะ และที่สำคัญนะคะจะจะบอกว่าสินค้าของเขาเนี่ยมีการส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวสวีเดนไต้หวันมาเลเซียและออสเตรเลียค่ะ คือถ้าสินค้าเขาไม่ไม่ดีจริงนะคงไม่มีการขยายส่งออกไปยังต่างประเทศแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องลองเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของจอยค่ะสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวไปทานไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ยให้หมดก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ